เมื่อวันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมา กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ มอบรางวัลประชาบดีประจำปี 2565 และ 2566 ให้กับบุคคล องค์กร สื่อมวลชนและต้นแบบคนสู้ชีวิต โดยนายวราวุฒิ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานกล่าวเปิดงาน โดยนายวราวุฒิ ศิลปอาชา กล่าวว่ากรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ได้ดำเนินการจัดพิธีมอบรางวัลประชาบดีมาตั้งแต่ปี 2550 เพื่อเป็นการยกย่องและเชิดชูเกียรติ ผู้ทำความดีอุทิศตนเพื่อสังคมให้เป็นที่ประจักษ์ ทั้งยังสนับสนุนและส่งเสริมแรงจูงใจ แก่ผู้ที่ทำความดีช่วยเหลือสังคม และเชิดชูผู้ที่อยู่ในสภาวะยากลำบาก ไม่ย่อท้อ และสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
พวกเราทุกคนแน่นอนครับทำงานเพื่อสังคมช่วยเหลือบุคคลมามากมายในส่วนของบุคคลในส่วนขององค์กรการทำความดีนั้นจะบอกว่าทำความดีไม่หวังผลตอบแทนใดๆแต่การทำดีแล้วมีคนรู้ว่าเราทำความดีมันก็เป็นกำลังใจให้กับคนทำและผมเชื่อมั่นว่านอกจากพวกเราในห้องนี้แล้วก็ยังมีคนอีกหลายร้อยหลายพันชีวิตที่ยังเป็นผู้ที่ต่อสู้กับหลายสิ่งหลายอย่างที่ถาโถมให้กับชีวิตของเราเข้ามาในปัจจุบัน
ซึ่งทางโรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ก็ได้รับรางวัลประเภทองค์กรที่ทำคุณประโยชน์ประจำปี 2565 และประจำปี 2566 รวมไปถึงสถานีโทรทัศน์ Rama Channel ก็ได้รับรางวัลประเภทสื่อสร้างสรรค์ประจำปี 2565 และประจำปี 2566 อีกด้วย
วันนี้ก็เป็นอีกวันแห่งหนึ่งความภูมิใจของคณะแพทยศาสตร์รามาธิบดี เรามีทีมงานของกุมารแพทย์นะฮะที่เล็งเห็นความสำคัญสร้างโอกาสคนไข้ที่เป็นโรคทางพันธุกรรม โดยเฉพาะส่วนใหญ่เป็นคนไข้เด็ก สิ่งที่น่าภูมิใจอันหนึ่งคือเด็กทารกได้รับสิทธิประโยชน์ในการคัดกรองเข้าถึงบริการอันนี้ก็เป็นอีกความภูมิใจหนึ่งของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่ชาว Rama Channel แล้วก็รวมถึงคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีที่มีความภูมิใจที่รับรางวัลประชาบดีนะคะถือว่าเป็นสถานีโทรทัศน์เพื่อสุขภาพนะคะที่เราทำมาเข้าปีที่ 15-16 แล้วนะคะ Rama Channel เนี่ยก็ทำประโยชน์ให้กับประชาชนนะคะโดยการให้ความรู้ทั้งด้านเรื่องของโรคเรื่องของการป้องกันแล้วก็การรักษานะคะเพื่อไม่ให้ประชาชนมีความเจ็บป่วยนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
อีกทั้งทุกปี รางวัลประชาบดีจะแบ่งเป็น 4 ประเภท ได้แก่รางวัลประชาบดีประเภทบุคคล ผู้ทำคุณประโยชน์ รางวัลประชาบดีประเภทองค์กรที่ทำประโยชน์ รางวัลประชาบดีประเภทสื่อสร้างสรรค์ และรางวัลประชาบดีประเภทต้นแบบคนสู้ชีวิต โดยในปีนี้มีผู้รับรางวัล 87 คน และตลอดระยะเวลาการจัดงาน 16 ปี มีผู้รับรางวัลทั้งสิ้น 1,010 คน